สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวไข่นะฮะ แบบวัยรุ่นวัยรุ่นมา กันนะฮะอ่ะมาดูครับ ไข่ในบาลูจะเป็นยังไงนะฮะ น้องๆที่ได้รับ น้องเบิร์ดนะฮะ <laughs> ได้รับรางวัลมาสดน้องโต้งนะครับเศรษฐีไข่ไก่จากอุตรดิตถ์นะฮะ ไข่ส่งวันละ100,000 ฟอง
โอ้ร้อนเลย
สนุกดีว่ะ
อ่ะเอาไม่ต้องขอน้ำเย็นหน่อย
เออแปลน้ำเย็นแปลน้ำเย็น
ได้ไอว่ะ ดีเลยอ่ะได้
หลับนอนท้องไข่กัน
อยากสัมภาษณ์น้องเป็นไงบ้างครับไข่ไก่เงี้ยมันต่างจากที่เคยเห็นปกติเป็นยังไงบ้าง
อยากลองของออก ก็มันดูสดนะครับแล้วไข่แดงนี่แบบแน่นมากครับ
อืม
ครับแล้วก็พรีเมียมฟองใหญ่ด้วยครับ
อืม
ครับแบบจะ มันจะสังเกตได้แบบมันจะต่างกันเลยครับก็ไข่ไก่ตลาดกับอย่างเงี้ยครับ ครับ
น้องเบิร์ดเป็นไงฮะ
ครับ
ก็โอเค
โอเคอร่อยนะครับ
กิน
ไข่แดงใหญ่มากเลยครับ
อืมโอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวตอนเช้าทำมาม่ากันอีกน้องบอกจะทำมาม่ากันอีก จะได้อีก feel หนึ่งอันนี้ไข่ต้ม รอบดึกตี 3นะฮะไนท์รอกินครับผม
ครับ รอกินแล้วเนี่ยตัวสั่นแล้วเนี่ยอยากกินไข่
ตากล้องมือโปรงานแต่งผม
ครับ
โอเค ขอบคุณมากครับบ๊ายบายนะฮะ
โอ้ ไข่
วิดีโอ รีวิวแรก วัยรุ่นวัยรุ่น ไปละ พอแล้ว
อร่อยว่ะ
เอ๊ะแต่มันต่าง
จัดมา
สักฟอง